สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกคนนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนเข้าปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ผ่านไปอีก ปีหนึ่งปีหนึ่งมันก็ผ่านไปเร็วเนาะ พี่นีก็อาบน้ำเสร็จสระผม <laughs> ยังไม่แห้งนะคะทุกคนก็ใส่ชุดนอนนะคะ เออ ใส่ชุดนอนว่าจะเข้านอนเนาะ แต่ พี่นีก็ คิดนะว่าจะมาทำคอนเทนต์มาพูด เรื่องนี้ดีหรือไม่ดีนะคะทุกคน แต่ มันก็ยังคาราคาใจอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าคลิปที่แล้วที่พี่นีเล่าว่า พี่นีไปเจอป๋าเหล่โดยบังเอิญนะคะ ที่ว่าเออไปในร้านอาหารเนาะไปกับเพื่อนแล้วไปเจอกันโดยบังเอิญ แล้วพี่นีกลับมาพี่นีก็คิดว่าพี่นีจะหยุด ทำคลิปสักพักหนึ่งนะคะ พักผ่อนสักหน่อยนึงเนาะสักระยะหนึ่งเพราะว่ามันจิตใจมันไม่ค่อยจะดีเนาะ มันสับสนนะคะทุกคน เมื่อก็คิดนะว่าจะหยุดสักพักหนึ่งแล้วต่อไปเราก็หาเออ เออทำคลิปอะไรนะคะเพราะว่าการทำ YouTube มานั่งพูดเรื่องผู้ชายมันก็มาอายุเยอะแล้วมันก็ผ่านมา อายุหกสิบปีแล้ว เรามานั่งพูดถึงผู้ชาย อันนี้พี่นีที่พูดถึงผู้ชายอย่างป๋าเหล่นี่เราคบกันมา ที่พี่นีเก็บมาพูดให้ทุกคนฟังก็คือว่าเราคบกันมาก็จะเจ็ดปีแล้วนะคะทุกคน เออถึงเราก็คบกันตั้งแต่อายุห้าสิบฝ่านะคะทุกคนแล้ว มันก็เจ็ดปีแล้วนะมันก็ผ่านเลยมานะคะทุกคนมันก็เลยเออ ความเก็บชีวิตความรักของพี่นีมันไม่สมหวังชีวิตมันมาอย่างนี้นะคะทุกคนก็เก็บมาเล่าให้ฟัง สู่กันฟังเนาะคนนี้พี่นีก็ อย่างคลิปนี้เนาะพี่นีก็อยากเกิดมาพูดต่อเนาะก็จาก คลิปที่แล้วที่ว่าพี่นีไปเจอมา แล้ววันนี้ อย่างป๋าเล่ที่ว่าแกก็ตกกระจายเนาะ พี่นีก็ช็อกเนาะก็เราไปเจอกันใน แบบไม่ตั้งตัวนะคะทุกคนมันก็ทำให้เราโกรธ ทำให้เราช็อกทำให้เราเออ ฟุ้งซ่านนะคะแกก็ สับสนแกก็ตกใจแกก็ไม่คิดเนาะ ว่าอยู่ๆพี่นีจะออกไปเจอกับแกอย่างนั้นได้เนาะแกก็แกก็ตกกระใจนะ การที่แกตกกระใจแกก็ อันนี้แกโทรมาหาพี่นีนะคะทุกคนเมื่อเช้านี้ เออ ตอนบ่ายๆนะคะทุกคนตอน เที่ยง เกือบบ่ายโมงนะคะแกก็โทรมาหาพี่นี แกอยากเคลียร์นะคะเคลียร์ปัญหาเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ขอโทษแกขอโอกาสพี่นีนะคะทุกคนว่า ให้โอกาสแกอธิบายแล้วก็ขอโทษไหนๆมันก็ปีใหม่นะคะทุกคนให้เรื่องราวเราสองคน คือมันจะได้ไม่คาใจกันนะคะทุกคน พี่นีก็คิดว่าดีนะคะทุกคน มันจะได้ไม่คาใจกันก็ไหนๆเราก็คบกันมาเจ็ดปีนะคะทุกคน ถ้าเราไม่เจอกันไม่คุยกันมันก็จะกลายเป็นการแค้นนะคะแล้วมันก็เป็นการที่โกรธนะคะเราก็ เออฟังแกอีกสักครั้งนะคะทุกคนเพราะแกใช้เออ ใช้เหตุผลตรงที่ว่า แกไม่อยากจะจบกับพี่นีเหมือนรักเก้าปีนะคะทุกคนแกอยากจบในการพูดคุยแล้วแกอยากรับสารภาพกับพี่นีนะคะ อยากรับสารภาพเอออยากคุยเนาะว่าเราจะได้สบายใจกันทั้งคู่นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่เจอกันเราไม่พูดคุยกัน มันก็จะคาใจไม่สบายใจทั้งแกแล้วก็พี่นีเนาะอืม ตอนบ่ายพี่เราก็ไปนั่งคุยกันเนาะก็ แกก็ ขับรถมารับพี่นีแล้วก็เราก็ไปนั่งคุยกันไปเดินนะไปเดินคุยกัน แล้วก็ไปดื่มกาแฟนะคะไปดื่มกาแฟตรง ข้างนอกนี่ออกไปหน่อยนะคะที่ไปเดินนะคะทุกคน เมืองเออเลยไปหน่อยนึง ก็ตั้งคุยกันก็คุยกันนะทุกคนอันนี้พี่นีเก็บมาว่าจะ เล่าหรือไม่เล่านะคะทุกคนแต่ก็อยากพูดให้ฟังว่าผู้ชาย ให้เขารักเราแค่ไหนนะคะการเวลามันผ่านไปนะคะทุกคน ผู้ชายเขาก็จะไม่มีการอิ่มตัวนะคะเขาไม่อิ่มเขาก็พอเจอเขาก็ เออ มันเป็นสัญชาตญาณของผู้ชายเนาะปาเหล่พูดให้พี่นีฟังเนาะ เหตุผลของแกคือว่าแกขอโทษพี่นี ที่ว่าเออ ตอนแรกแกนัดกับผู้หญิงคนนี้นะคะเออแกพูดให้พี่นีฟังแล้วจะกินข้าวเที่ยงกันนะคะทุกคน กินข้าวเที่ยงพอกินข้าวเที่ยงจากผู้หญิงคนนี้แกก็คิดว่าเออเลิกลาการกินก็คงจะประมาณบ่ายสามโมงสองโมงสามโมงนะคะ ก็คงจะแยกกัน แล้วก็หลังจากนั้นแกก็จะมาหาพี่นีแล้วก็จะพาพี่นีไปกินข้าวก็จะคุยกับพี่นีเนาะ อันนี้เหตุการณ์ที่ว่าเออ ผู้แกต้องเลื่อนนัดกับพี่นีก็เพราะว่าแกไปกินข้าวกับผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้จะไปบ้านแกนะคะทุกคนจะไปที่บ้านแกแกก็เลยเออ เออบอกเลื่อนนัดกับพี่นีเนาะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้แกคบใหม่นะคะทุกคน แกได้รู้จักมายังไม่เคยที่ว่าไม่มีสัมพันธ์กันนะคือว่าแกได้ไปรู้จักกัน กันในงาน ปาร์ตี้หนึ่งงานนะคะกับเพื่อนของแกนะคะทุกคนเพื่อนแกก็จะเออ ไม่เออ ไปผู้หญิงคนนี้ไปในงานวันเกิดของเพื่อนแกนะคะงานปาร์ตี้งานวันเกิด แล้วแกไปได้รู้จักกันแล้วตอนนี้แกก็ชอบว่าผู้หญิงคนนี้สวยดีเออแล้วแบบมันมันเออ มันทำให้แกตื่นตื่นเต้นนะคะแกก็พูดมันเป็นธรรมดาของผู้ชายเนาะ แกเล่าให้ฟังแกก็เลยเออแกไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะไปบ้านแกนะคะทุกคน เมื่อผู้หญิงคนนี้คุยกันแล้วก็เสนอ ว่าจะไปบ้านแกแกก็เลยเออนัดเจอกันที่ร้านอาหารที่พี่นีนะคะทุกคน ที่ไปเจอกับแกแล้วแกก็กินเสร็จแล้วแกก็จะไป ที่บ้านแกพาผู้หญิงไปเดินนะคะทุกคน ไปไปไปเดินที่เมืองที่แกอยู่เนาะ แล้วก็จะพากันไปบ้านแกนะคะทุกคนไปบ้านแกแกก็เลยเลื่อนนัดพี่นี แกไม่คิดไม่ฝันว่าพี่นีจะเจอกับพี่นีมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วแกก็จำเป็นต้องปกป้องผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงไปกับแกนะคะทุกคนแกก็ทำตัวไม่ถูก แกก็บอกว่าแกขอโทษแกผิดที่แกทำอย่างนั้นแกเสียใจนะคะแต่ณเวลานั้นแกทำตัวไม่ถูก แกกลัวพี่นีจะไป ส่งเสียงอาละวาดนะคะทุกคน เพราะแกบอกแกยังรู้จักผู้หญิงคนนี้ไม่ดี <laughs> แกรู้จักพี่นีดี แกก็บอกว่าแกรัก แกรักพี่นีแต่เพียงแต่ว่าความเป็นผู้ชายของแกมันธรรมดาที่แกไปเจอผู้หญิงสวยผู้หญิงอะไรแกก็อยากเออ อยากไป กับผู้หญิงอยากเออ ทดลองอยากอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แกก็ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนกับผู้หญิงคนนี้แต่แกมาเจอแล้วแกก็อยากลองนะคะทุกคนแกก็เลย เออคิดว่าพี่นีอ่ะยังไงก็ เดี๋ยวเราไปเจอวันที่สองก็ได้ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันเดี๋ยวก็ไปคุยกันฟังที่แกคิดตื้นๆเนาะ แกก็ไม่คิดยาวๆแกก็พูดแกขอโทษ แกก็บอกว่าแกรู้ว่าพี่นีรักแกเนาะ พี่นีก็บอกว่าก็ขอให้คุณโชคดีไปเพราะว่าความรักของฉันไม่มีความหมายหรอก เพราะเธอไม่ต้องการหรอกความรักแกก็บอกว่าแกแก แกก็อยากต้องการความรักนะคะทุกคนแต่บางทีเออ เราอยู่ไกลกันนะคะทุกคนแกก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมบ้านเดียวกับพี่นีได้นะคะทุกคนแล้วแกก็เออ บางครั้งแกก็อยากอิ่มตัวอยากเออ อยู่กับพี่นีแต่บังเอิญแกไปเจอกับผู้หญิงคนนี้นะคะทุกคน แกก็เลยอยากเออเออมันก็เป็นการที่ว่าแกอยากเรียนรู้นะคะอยากจะไปว่าเออ สักกี่ครั้งนะคะทุกคน การที่ผู้หญิงไปบ้านแกก็จะต้องไปนอนด้วยกันแกก็ตื่นตัวแกก็ดีใจของแกแกก็พูดนะมันก็เป็นตามภาษาผู้ชายที่เจอผู้หญิงสวย แกขอโทษนะคะก็พี่นีก็บอกก็ ฉันก็ดีใจที่เธอพูดอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็ รู้ ฉันก็ขอเลิกกับเธอแล้วเธอก็ยังตามง้อฉัน เธอก็ยังอยากจะง้ออยากจะดีกับฉันแกก็บอกแกก็ไม่คิดว่าแกจะไปเออเออกับผู้หญิงคนนี้ได้เท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะแกเพิ่งจะได้เจอกันไม่เท่าไหร่เนาะ แกก็คิดว่า แกก็อยากง้อพี่นีเอาไว้เพราะว่าแกไม่อยากจะสูญเสียนะเมื่อเหตุการณ์มันมาเป็นอย่างนี้แกก็แกก็ต้องขอโทษ ถ้าเกิดว่า แกแกเข้าใจพี่นีนะว่าเออเป็นยังไง แกก็บอกแกก็เศร้าพี่นีคงจะเศร้าได้ไงมึงไปนอนด้วยกัน <laughs> พี่นีก็บอกนะว่า ไม่ต้องมาเศร้ากับฉันหรอก ฉัน ความรักของฉันน่ะมัน มีให้เธอ ฝ่าเธอจะได้มา วันนี้มันก็หมดแล้วพี่นีก็บอกมันก็ไม่ได้มันก็ไม่มีโอกาสอีกแล้ว เพราะว่ากี่ครั้งที่เราเลิกกันแต่ฉันไม่เห็น พี่นีก็บอกว่าลูกชายของฉันเขาก็ไปเห็นเธอมา กับผู้หญิง ฉันก็พยายามที่จะทำใจนะคะ พี่นีก็บอกแกนะฉันพยายามทำใจแล้ว และฉันจึงได้ขอเลิกกับเธอ เมื่อการเวลามันผ่านไปเธอมาขอคืนดีกับฉัน ฉันก็พยายามที่จะคุยกับเธอให้รู้เรื่องว่า ฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันจะไปเที่ยวกับเธอ ฉันไม่ได้คิดที่ว่าฉันจะไปเที่ยวไปเล่นสกีไปอะไร แต่เพียงว่าฉันอยากจะคุยกับเธออีกสักครั้งหนึ่ง วันที่สามสิบที่ผ่านมา เออวันที่ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาพี่นีพูดนะ แล้วก็ วันที่สองก็ได้ ฉันก็อยาก จะคุยแต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันจะไปกับเธอ เพราะว่ายังไงมันก็ฉันก็ไม่ไป แต่เพียงว่าการที่เราคบกันมานาน คือว่าฉันอยากจะคุยกับเธอจริงๆจังๆไปว่าฉัน ว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไง ที่ฉันก็สับสนอยู่ ฉันก็ยังตัดเธอไม่ได้ ถึงเราเลิกกันเธอก็วนเวียนง้อฉันอย่างเงี้ย ฉันก็เออ ฉันก็ยังตัดเธอไม่ได้ แต่ฉันก็คิดอยู่แล้วว่าฉันไม่ไป ยังไงฉันก็ไม่ไปเที่ยวกับเธอ แต่เพียงว่าเออโอเคเราไปกินข้าวเราไปคุยกัน ใช้เวลาคุยกัน เพราะบางทีการที่เราเราคุยกันก่อนๆมันอาจจะคุยกันไม่ละเอียดนะคะ ทุกคนมันเธอ เธอก็ยังคิดว่าฉันงอน ฉันเป็นนู่นเป็นนี่ พี่นีก็บอกว่าเธอจงจำเอาไว้นะ ก่อนที่จะจากกันเนาะ พี่นีก็พูดทิ้งท้ายแกไปบอกฉันดี เธอใช้ความเป็นลูกผู้ชายของเธอ ให้มัน เพราะว่า มันเป็นโอกาสของเธอ ที่ว่าเธอจะได้ผู้หญิงคนนู้นผู้หญิงคนนี้ แต่ว่า หัวใจน่ะ เธอ ผู้หญิงของเธอทุกคนน่ะมันเป็นยังไง แต่ว่าหัวใจ ของฉันน่ะมันจมดินมันตกเหวไปแล้ว ฉันให้เธอ ฉันก็จะดึงหัวใจของฉันขึ้นมาจากเหว แล้วฉันพยายาม แล้วฉันก็ไม่กลับคืนดี แล้วก็ไม่ จะไม่ขอเจอหน้าเธออีกต่อไป แล้วเราจะไม่มีอะไรพูดกัน แล้วก็ไม่มีอะไรคุยกัน เพราะว่ามันเยอะสำหรับฉันครั้งนี้มันเยอะมาก เพราะภาพที่เธอทำกับฉันในร้านอาหาร วันนี้ฉันยอมมาคุยกับเธอก็เพราะว่า มันจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย มันก็สบายใจฉันสบายใจเธอ ก็ขอโทษขอโพยกันปีใหม่เราก็ตั้งต้นชีวิตใหม่ก็คือไม่มีเธอและไม่มีฉัน เธอก็มีผู้หญิงเยอะแกก็บอกว่า มันมีเยอะแต่ไม่ แกก็คิดแต่ว่าเออ มันไม่เหมือนกันแกบอกว่าผู้หญิงเขาก็มาเอาเงินแกแกก็พูดนะ ถ้าวันไหนแกไม่มีเงินแกก็คงจะไม่มีใครรักแก แกรวมพี่นีด้วยเนาะพี่นีก็บอกเธอก็ดูถูกหัวใจของฉัน เธอเธอ ดูถูกหัวใจของฉันเกินไปเธอใช้เงินซื้อผู้หญิงจนเคยตัวแล้วเธอจนเธอจนมองความ จริงใจของผู้หญิงไม่ออกความรักของผู้หญิงไม่ออกเธอมองเขาไม่ออก เธอใช้เงินของเธอ และผู้หญิงคนนี้ เธอก็รู้จักใหม่เธอก็ยังไม่รู้เธอก็แค่สนุกสนานไปกับเขาแต่เธอ นัดกับฉันทั้งๆที่เธอเข้ามาง้อฉัน เธอโทรมาหาฉันแล้วเธอบอกจะไปอยากคุยกับฉัน ไปคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ฉันก็ยอมเธอ แล้วเธอไปเจอผู้หญิงคนนี้เธอเลือกเขาที่ว่าเธอเลื่อนนัดฉันทั้งๆที่เธอขอร้องฉันและเธอเลื่อนนัดฉันเพื่อไปกับผู้หญิงคนนี้ แล้วเผอิญที่ฉัน ไปเห็นเธอ เธอก็ยังไม่แสดงอะไรเธอกลับแสดงท่าแบบไม่พอใจฉันคิดว่าฉันจะไปทำร้ายเธอ ฉันไม่ทำหรอกแต่เพียงว่าฉันตกใจเฉยๆฉันก็ธรรมดาที่พ่อพูดให้เพื่อนนั้นฟังว่าเธอเป็นแฟนฉันจะให้ฉันพูดยังไงล่ะให้เป็นอะไรล่ะเราเราคบกันมาเนี่ยมันเป็นอะไรมันไม่ใช่เป็นแฟนเป็นนางบำเรอเป็นอะไร นี่แหละมันที่ฉันมันมันมันเป็นอย่างเงี้ยที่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 มันเป็นอย่างเงี้ย พี่นีก็บอกว่ามันก็เป็นบาดแผลมันก็เป็นอะไรที่ฉันจุกฉันจุก ฉันจุกมากไม่มีใครเจอแบบฉันไม่มีใครรู้แต่ก็ดีที่เราได้คุยกันวันนี้ มันก็ไม่มีอีกแล้วนะคะทุกคน แกก็บอกแกไม่คิดไม่ฝันว่าจะไปเจอพี่นีอย่างนั้นเพราะว่ารถลาพี่นีก็ไม่มีแล้วพี่นีจะไปกับใครแกไม่คิดว่าพี่นีจะไปได้นะคะก็เพราะเพื่อนมันเราก็แบบมันก็แบบ มันจะได้เออผ่านปีใหม่นะคะมันก็จะได้จบกันนะมันก็เป็นไปได้บาง มันเป็นไปแล้วนะคะทุกคนแกบอกร้านอาหารมีร้อยพันร้านอาหารทำไมไม่ไปกันไปร้านนั้นนะคะทุกคนพี่นีก็บอกว่า เทวดาก็สงสารฉัน ฉันเป็นคนไหว้พระฉันพูดกับพระตลอดเวลาว่า ขอให้ สวรรค์มีตาให้กับฉัน ตัดสินใจให้ฉันด้วย ฉันไหว้พระของฉัน <laughs> พระเขาก็เลยส่งมาให้ฉันเห็นนะคะทุกคน ก็คุยกันก็เลยบอกว่าก็ขอให้เธอมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้ ก็มีความสุขในใช้ความเป็นลูกผู้ชายของเธอให้พอนะคะทุกคนแล้วก็พยายามเออ หลีกเลี่ยงผู้หญิงพวกนั้นให้ดีๆนะคะทุกคนวันหนึ่ง คนแก่ๆเขาผู้หญิงแก่ๆคนออกจากชีวิตเธอ เธอก็ต้องไล่ตามผู้หญิงสาวๆนะคะทุกคน หาเก็บเอาไว้เยอะๆนะคะผู้หญิงสาวๆนะคะทุกคน แกก็บอกว่าแกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แกจะต้องเสียเงินเยอะนะคะกับผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าเขาก็คงไม่ไปนอนกับแกด้วยความเสน่หา แกก็พูดนะคะทุกคน แกขอโทษแกบอกแกเสียใจแกบอกจะให้แกขอโทษ ร้อยครั้งพันครั้งเนาะแกก็บอกแกก็รู้แล้วแหละว่าพี่นีคงไม่กลับไม่ย้อนหลังนะคะถ้าย้อนหลังก็คงเป็นควายจริงๆนะคะทุกคน พี่นีก็เก็บเอามาพูดมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนผู้ชาย ให้ก็มีเป็นเมียกันให้ไปอยู่บ้านเดียวกันให้อยู่ชายคาเดียวกันถ้าคนเจ้าชู้คนเขาไม่พอนะคะ มันเป็นโลกของผู้ชายนะคะทุกคน ผู้ชายทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนคนที่เขาอยู่กันมีความสุข ผัวเดียวเมียเดียวนะคะเขาก็มีอย่างพี่นีก็รู้มาตั้งนานว่าแกเจ้าชู้เนาะ แต่เราก็อยู่ไปอยู่ไปเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไรก็อยู่ไปดีฝ่าไม่มีใครเรารู้จักกันมานานนะคะทุกคน ตอนนี้วันเวลามันผ่านไปเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจบกันเถอะเราเลิกกันเถอะเราก็มันก็อย่างที่พี่นีเคยเล่าอะเนาะ มันแกก็เที่ยวง้อนะคะเดี๋ยวแกก็ง้อพอผ่านไปสักห้าหกวันเดี๋ยวแกก็เขียนมาเดี๋ยวแกก็ง้อเดี๋ยวแกก็อย่างเงี้ยนะคะทุกคน ไอ้เราวันเวลามันผ่านไปมันก็ทำให้เราใจอ่อนนะคะแต่ใจอ่อนแต่เราก็ แค่อ่อนไปกินข้าวไปคุยกันธรรมดาก็แบบเออก็ก็ดีก็ดีหรือไม่ดีนะคะทุกคน แต่เราก็ไม่ได้ไปนอนกันไม่ได้อะไรอย่างแกบอกว่าชวนไปเที่ยวไปอะไรก็คือว่าเออผู้ชายเนาะ แกก็คงเอ่อทดลองก็อยากจะไปพาพี่นีไปเที่ยวเผื่อเออนั่นจะเก็บพี่นีเอาไว้นะคะทุกคน แต่แกก็คงคิดนะแกก็หวังว่าพี่นีก็คงจะไปกับแกนะคะทุกคนแกก็คงคิดว่าเออง้อเดี๋ยวมันก็ใจดีเดี๋ยวมันก็ใจอ่อนนะแต่แกพี่นีก็ไม่ได้อ่อนนะ ที่พี่นีพูดว่าพี่นีจะไปกินข้าวกับแกก็หวังจะคุยกับแกนะแต่ก็ไม่ไปนะคะแต่ก็คุย ก็เผื่อแกจะได้คิดนะคะทุกคนเผื่อแกจะได้คิดว่า ว่าเออยังไง ยังไงพี่นีก็คิดว่าแกคงไม่ได้คิดนะคะทุกคนแต่ก็ลองคุยดูเนาะ <laughs> ฟันฟันปลอมมันก็จะติดลิ้น พี่นีก็ลองคุยดูเนาะพี่นีก็แค้นมาหลายวันนะคะทุกคนก็ก็ตั้งหลังวันนั้นเนาะแต่ก็ก็โอเคก็ไปทำกับข้าวกินกับลูกก็ ก็ก็แต่ใจมันก็เออว่าไปนะแต่วันนี้ตั้งหลังจากคุยกันมาแล้วพี่นีไม่มีใจนะคะทุกคน ทุเรศนะคะทุกคนก็แบบก็มองความเออมองแกแบบ มองไม่มีค่านะคะทุกคนไม่มีความหมายไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนพี่นี ไม่ใช่ว่าจะรักจนงมงายรักจนหลงนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่ แค่ว่าเออมัน เวลาเจ็ดปีแค่นั้นนะหกปีเจ็ดปีที่เราคบกันแล้วก็แค่นั้นที่ว่าเรา ตกลงไปกินข้าวไปอะไรก็คุยก็ว่าเออก็ก็ธรรมดาแต่วันนี้เรา เขาพูดถึงความต้องการของเขามาแล้วเนอะว่าเขาเออ เขาแค่ทดลองกับผู้หญิงคนนี้แค่เจอกันก็เกิดตื่นตัวตื่นเต้นจะได้ไปนอนกับผู้หญิงอย่างนี้นะแต่แกก็รู้ว่าแกจะต้องเสีย เสียเงินเยอะนะคะทุกคน ก็นี่แหละแกแกแกก็เลยแต่แกก็อย่างที่พูดเนาะแกไม่คิดนะว่าโลกกลม <laughs> อันนี้ก็เนาะก็มาพูดถึงป้าเหล่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ คอนเทนต์ต่อไปก็จะไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องผู้ชายนะคะทุกคนนอกจาก คนคนนั้น แน่นอนแล้วพี่นีจะพูดนะคะต่อไปพี่นีก็จะคุยเรื่องอื่น ทำชีวิตประจำวันทำเมอคลิปของพี่นีตามเรื่องตามราวอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่อะไรอันนี้จะไปทำอย่างนี้จริงๆนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็มาเล่า เล่าถึงว่าที่แกแกพูดกับพี่นีเยอะนะคะเยอะมากนะคะวันนี้เราคุยกันแกก็ พี่นีก็เก็บมาเล่าให้ฟังได้แค่นี้นะคะทุกคนว่า แก ใช้ความ แกประมาเรื่อง ความเป็นผู้ชายนะคะเพราะเด็กคนนี้ก็อายุไม่เท่าไหร่นะคะผู้หญิงคนนี้ก็อายุสามสิบฝ่าๆนะคะทุกคนแกก็ ไปได้รู้จักกันก็อย่างที่ที่แกพูดเนาะ แกก็แค่แบบ แกไม่คิด ว่าเราจะไปเห็นแล้วแกก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้จะ เออเอากับแกอย่างไงนะคะทุกคน แกก็เออไม่พูดต่อเนาะแกก็ไม่พูดต่อแกก็เหมือนว่าเออ แกก็ผิดหวังเนาะแกก็ผิดหวังแกก็ ฝากแกก็ทำกับเราในร้านอาหารแกก็ได้คิดแล้วเนาะ ว่าแกผิดแกก็ขอโทษแกบอกแกจะขอโทษ ร้อยครั้งพันครั้งแกก็รู้แล้วว่ามันหมดแล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวพี่นีแล้ว เราก็จบกันจริงๆแล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์มันก็ไม่มีทางที่จะแหวกมาหากันได้นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ปีนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าแบบ แบบอื่นนะคะสไตล์อื่นนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ